ก็ตามนะคะที่กำลังจะมองหาอาชีพครูบอกเลยว่า เป็นอีกหนึ่งเป็นเป็นอีกหนึ่งนะคะที่อยากให้ทุกคนลองลองเอ่อเข้ามาสัมผัสดูนะคะ ลงทุนหลักพันกำไรหลักพันทุกคนคะนี่คือโอกาสนี่คือข่าวดีมากๆคืออย่างที่บอกค่ะเปิดบินชายี่สิบเอ็ดกล่องเนาะ หกพันสามร้อย บาทยี่สิบเอ็ดกล่อง หกพันสามร้อย บาทใช่ไหมโดยปกตินะคะแต่เราคืนกำไรค่ะนะคะเออเราคืนกำไรให้กับลูกค้าเราคืนกำไรให้กับคนที่เข้ามากินมาใช้สินค้าเรานะคะ เราขายให้เพียงแค่ สี่พันแปดร้อย บาททุกคนจาก หกพันสามร้อย เหลือ สี่พันแปดร้อย คุณคะเปิดไปขายโปรนี้ก่อนเลยค่ะกำไรทันที หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะทุกคนแต่ยังไม่รวมค่าส่งนะอ่าค่าส่งก็อย่างที่บอกแหละใครซื้อคนนั้นก็จ่ายค่าส่งเนาะอันนี้นะคะโปรนี้โปรนี้ก็มีค่าส่งปกติแต่ถ้าหากว่าคุณซื้อห้ากล่องสิบกล่อง โปรส่งฟรี <laughs> ห้ากล่องสิบกล่องโปรส่งฟรียังอยู่นะคะเอาใจลูกค้าค่ะเอาใจลูกค้า